สบายดีพี่น้องรอบบ่ายแล้วค่ะมามัด เข่าต่อนะคะมัดที่เนี่ย เอามัดโคตรเลยบ้า
มัดโขนบ่ได้เด้อค่ะเด้อบ่ตอบบ่ยาว
มัดเขารอบแรงพี่น้องเอ้ย
วิธีมัดข้าวเราก็
แล้วก็ผู้เกี่ยวก็เกี่ยว
ง่ายๆนะคะรอบเดียว
เอามัดเร็วๆ
โอ้ย
มัดเร็วๆ
ข้าวไปใส่ค่ะ
แข่งกันแข่งกัน
ข้าวไปใส่ค่ะ มัดเข่าแข่งกันมั้คะ
ข้าวมันแดด
ไม่ไหวนะคะ
ข้าวข้าวยังไม่หอกข้าวมันแดด
โบเมนมัดเข่าค่ะมัดเฟือง
ทำเป็นเม็ดเข่านะคะเบิ่งเอาเองเด้อ
พี่น้องเอ้ยนี่เอามือยิบกระเบา
เม็ดเข่านะฮะเอาเองว่ามันอยู่หม้องใด ข้าวได้เลยเนี่ยตอกเลย
ไม่แคร์ค่ะเนี่ย
มัดไผมัดมันเด้อจ้า หุบไผหุบมันแล้วก็มัดน้ำพร้อม
ถูกว่าน้ำล้างไข่เมื่อทับลงว่าก่อนเด้อบ่
มันแห้งแล้วล่ะกรอบแล้วนะ
ผลงาน
กรอบแล้วมันกรอบแล้ว
มื้อนี้ขอยืนเบิ่งเด้อจ้ามื้อนี้นั้น
นี่นะมันหญ้ายุบอ่ะ โอ้โห
คุณอย่าเฮ็ดมัดใหญ่ได้เด้อบ่
มันจะไม่หลวมเหรอ
ทั้งนั้นก็เล่มเข่าทั้งนั้นก็
เอาลูกลูกบ่
เล่มเข่าบ่เล่มหยังแหละเลี้ยวไปแต่ดอกหญ้า
ถูกมันน้ำล้างไข่โอ๊ะ บ่ติดจากว่า
โอ้โหมันไม่นั่นแล้วเนี่ย เอาซ้ำหอดร้านนะคะ
หมดเลยนะ ลานคือโยมมือนั้นนี่ได้คือขี้น้ำโล
แต่ก็แน่นอยู่นะ
ได้อยู่ที่แปลว่าบ่ได้ ได้อยู่ที่แปลว่าบ่ได้ เม็ดเขาไปอยู่ใช่
มันต้องจังซี่ จะได้เห็นหมดทุกคน เยอะ
ลงแขกพี่น้องเอ๋ยลงแขกค่ะ
มาเด้อมาเด้อ
ผู้เลือกก็เลือก
เว้าเด้อบ่ได้เว้าได้บ่
เด้อมาเด้อ
คนเลือกก็เลือกไป
เว้าเด้อบ่ได้เว้าได้ วู้
เพื่อนไปตัดหญ้าได้สิได้จักอันนั้นจักจอบ
คันตัดหญ้ากับคันเครื่องบสอนะคะ
เยอะยันเต็ม
แล้วก็บ่ได้ตัดหลาย
ว่าดิ บ่ใหญ่โพดบ่นะตอกเส้นน้อยๆนะ
นอกตัวเองแล้วสอตัวเองเมื่อยก่อนเลยเด้
ใหญ่ก็ได้พอพอพอนั่นอยู่นี่
ภาษาจักยังส่อคนมันแหงสิซอทำได้
<laughs>
จักยังส่อ
จากน้ำมันซ้อ เธอเธอเลยเส้น ให้เป็นสักที เอาเพลงเมื่อกี้คือบ่ยาววะ เพลงลาวนะคือบ่ยาว
หมูหมู พ่อในเบิ้งเนี่ย
โอ้ย อันนี้เอียงคือนะยังบ่เกี่ยวเด้อ
ตัดมีหาด
ค่าหญ้าบ่ งาม ว่า
นางอีหยังเนี่ยนางควันเขาบ่
งามมาดิ นางคนเขาอันบ่เต็มเม็ด
บ่เต็มเม็ดเต็มหน่วยบันได
นางเข่าขอบ มือพิ้นเข่าขอบโอ้ยไม่นั่นเลย เอาให้หมดเลยอ่ะ
เดี๋ยวหนูก็ไว้ที่ที่กลางใส่มันเป็นตัวนี้
หลานสาวข่อยมัดเขาเป็นเด้อผู้ใดสิเอาเฮ็ดลูกเฮ็ดเมียก็มาเด้อ
อ่าโปรโมทแน่ ยังโสดนะคะหลานสาวยังโสดพี่น้องเอ๋ย เป็นทุกอย่างค่ะ
ญาติบอกว่าจะมีผู้มาใกล้อยู่เพราะว่า
เออ
มันทุกข์แฮง
หลานสาวหนูยังโสดนะคะยังโสดโตดโปรดยังสบายดีที่คานทองอยู่ <laughs> นะก็สบายดีที่คานทองแต่บางเทื่อก็สู้ง่อยๆอยู่ค่ะ
คันคันท้องนึกจะคันยังเดี๋ยวผู้นี้นะ
คานไม่ไพ่นี่ล่ะ
นั่นเด้แต่โต๊ะกว้างเลยเด้
เออเป็นทุกอย่างแม้กระทั่งพยาธิพะนะ
เป็นฮอตโลก
เป็นฮอดพญา
มีโลกเป็นของตัวเองพร้อมนะบ่
เออเป็นทุกอย่างให้เธอแล้วบ่
คอยที่เป็นทุกอย่างให้เจ้าดอก
ว่าว่า
เพราะเราเป็นทุกโลกวะ เป็นทุกอย่างจริงๆ
บ่ว่าเป็นโรคหัวใจบ่บ่
โรคซึมเศร้าเขาก็เป็นมาแล้ว
คอยเป็นมาเบิดแล้วบ่
บ่แปลกหรอกเนาะอันเฮามันจังสินำแนวกันนะโรคซึมเศร้าก็พากันเป็นเบิด
ซึมเศร้าย้อนบ่ได้ลูกได้ผัวบ่
ไม่
อีกยกนึงนะ เอาละเด้อ
เออได้แล้วก็จะบ่ไง
กระเพาะอะไรแม่บัดนี้
ข้อข้อเข่านะคะพี่น้องค่ะบริเวณเดินนางเดือนะคะ มาแม่แดนเซอร์
มามาดำ ไว้ไว้มีนปฏิหัวเออ
จะเสร็จแล้วค่ะ
โอ้ยเมื่อยอยู่เด้อถือกล้องมันฮ้อน มันฮ้อน
แดดเปรี้ยงๆเลยนะคะ
ข้าจะเนี่ยเบิ่งกล้องไปว่าตกคุ้มอยู่เว้ยรถ
เอาเด้อเอาเด้อเป็นกำลังใจให้
อืมเอาได้เจ้ามึงมีพยองนี่มีเจ้าแล้วยองไง
ยอมยอมยอมมันพูดแล้ว
ยองเด้อเจ้า เจ้าอยากเฮ็ดเจ้าก็เฮ็ดไปแล้วเฮ็ดพี่บ้าพี่บอกอะ
เอามันพูดนะคะ เวลาหาเราถือกับจังหวะพร้อมนะคะพร้อมค่ะ ถ้าต้องทอดมันถือกับจังหวะ
อย่าไปแล่ลัดรถแล้วเด้อเด้อเฮ้ยโอ้ใจ
งามเลยพี่น้อง งามงามเพื่อน
เจ้าก็เสนอไปที่ปีนี้เป็นนางควันเข่า
ฮะ ปีหน้าเขาก็จะมาขายหรือเปล่าคะ
เนี่ยก็สิงามแล้วเจ้าน่ะมันสิเป็นปุ๋ยเลยเด้
เน่าบ่
เน่า
เน่าเป็นปุ๋ย ปีหน้าก็เน่าเป็นปุ๋ยเลยเหรอ
โอ้ยแดดกันแดดครับจอกกระเดียปุ่นกระท่อกัน อันนี้นะน้ำไปสอแล้วอยู่เด้นะ
เออเป็นเมื่อยอยู่ได้นางมันนะเป็นประหยัดกันนั่นอยู่
ยกกันเดี๋ยวนี้แล้วนอนไปออกมาแสดดอยู่จ้ะ ปลูกปิดมัดใหญ่แต่ต่อกันเป็นนี่
เอากระทือสองให้น้อยครับพี่น้องเอ้ย ไม่เมื่อยหรอกแต่ฉันจะเป็นลม
เตรียมน้ำมาอยู่ เตรียมน้ำเป่ามาอยู่
แม่น้ำให้หน้านี่แหละ แม่น้ำให้หน้าเลย
ทงนี่นั่น หลายเจ้าเด้อพี่น้องเอ้ยนะก็หลายเจ้า
เมื่อก่อนนี่กระทงตระกูลพญายิงก็ได้แหละ ราชอาณาจักรแถวนี้เป็นไฮนาของตระกูลของเจสีเบิร์ดเลยพี่น้องเลย
อันนั้นก็เป็นเฮือนคน
บนเวิงอันนี้เลยพูดฮอดบ้านเจเจี๊ยบกึก
ตอนนี้มูล
แต่ตอนนี้
มูลเจซีหายไปใส่ไป
ไม่รู้มันหาย เปลี่ยนเจ้าค่ะเปลี่ยนเจ้าค่ะ อุ้ยอันนี้ ไม่ได้นะคะ
นี่แต่มูลไม่ใช่เสียงแล้วยังลาย ยังเหลือทุกเม็ด อ้าวทางนั้นประว่ารถหมอลำมาแต่ใช้นะ รถแห่มาแต่ใช้นะ
เปียกไปน้ำฟังลำไปพ่อมานะคะพี่น้องลำติ่งลำยาว ว้ายเล็บฉีกเลย มีรถแห่นะคะแห่ด้วยรถแห่
โอ้ย ขึ้นไปยังเนาะวันนี้เนาะ ลงลงลง ลงชุมเจ้านะ ลงอะไรมันสิคัน
ลงไป
ว่าดามสบายดีหรือวะ สบายดีไหม
สบายดีพี่น้อง
นี่เก็บเข่านี่ เมื่อตอนนี้เราไปเรียนเท่าไหร่ คือเขาต้องให้ อ่ะพาร้านเต้นนะแม่ บอกให้พาร้านเต้นก่อนเออ หมูเต้นเต้น เต้นนะแม่
ค่ะ ตัดหญ้าต่อนะคะ ทีนี้จะไปตัดหญ้าต่อบุ้งที่ไหนแล้วยังใจหักจิตใจกับไปน้ำเขากินยาแทนเขาเป็นลายเปียเต้นนะแม่เต้นเร็วๆ คนข่าวแล้วก็จะไปหาตัดหญ้าเมื่อไปเห็นว่ากับมันพี่น้องเลย
เย็นน้องเย็นน้องน้ำพอนึงมา เอาพักกันพอนึงมาเป็นไหน เอาทางนี้ไทยได้นี่พอนึงมาไว้หมู
บ่มีผู้ใดได้
เลย
ได้อยู่ครับพี่น้องมาตัดหญ้าต่อนะครับ
ดึงขึ้นเราดึงเลยดิ ไหม อ้าว อ้าวเด็กก็รับ มาตัดหญ้ากันค่ะตัดหญ้าต่อ
เราไปทำไว้ลูก
ต้องไปตัดหญ้าต่อจ้ะพี่น้อง ตัดลงคือเขา เออตัดไปคือเขา ตัดข้าวเออ
ลีลาได้ปะ
สีงางาค่ะ ถ้าสีงางาค่ะว่าจักจังบ่ตาย
เอาต้องตัดแบบ
<laughs> ตัดไปคือเขาเลยนะ
อุ้ยอันนี้ก็บอกข่าว
ห้านาทีแล้ว มาเดี๋ยวเลย
พอแล้ว เอาแค่นี้ก่อน เออ นี่ก็ไว้ให้กินมื้ออื่นนะคะมื้อนี้คือสีอิ่มได้เลยล่ะ เมื่อยเมื่อยเมื่อย เมื่อยจริงๆพี่น้องเอ๋ยทำงานนี้ทำไมมันเหนื่อยจังเลย เดี๋ยวมาใส่กระสอบกันไป
ยัดลง เมื่อกระหยาดกินซ้ำนี่ข้าวเดียวก็เบิดเลย
พออยากกินก็ต้องกินนะคะ พอสิเอารถไถมาใส่กะ ขี้ข้านะเอาหัวมันขึ้นไปใส่พี่น้องเอ้ย แกใส่รถ มาใส่ไปกระสอบสองสอบ ได้ภาษาสอบ
กี่ดอกยัดลง
พอไหม
พ่อก็ตัดตืมเลยเอามา
ฮะ เด็ดห้อนโพโพ ห้องบักโพบักม่วงบักแตง หัวลมยังไม่ทันออกพี่น้องเอ้ยมันเลยห้อนมันเลยเอาอยู่จังสิ โอ้ยยังเลย เหงื่อเข้าตาค่ะ
แดดกระแดดที่รอดีเลย
กินคนแล้วกันยังยากงัวนะคะ เนี่ยได้สองสอบ
มันเป็นหญ้าหรือเป็นเพื่องอะไรเป็นเพื่องแล้วมันสีแดง
โอเค พอไม่เอาเต็มค่าก็ได้ก็ได้ พอตัดให้ไม่ได้สามสอบ พอ stop please ยิงเขียวอีกแล้วค่ะ สิมาตัดตืมผัดบได้อีกแล้วค่ะ อุกอ่างทางใจ เดี๋ยวไอ้ายเพิ่นมาตัดตืมให้ ได้สองกระสอบได้คาโลอีกแล้ว ฮู้ เอาไปเผาขนาดนี้เลย เดี๋ยวไอ้ายมาตัดตืมให้อีกพี่น้องเลย โอ้เมื่อยโพดโพ บักโม่บักแตง เครื่องผัดยางมาดับแล้วก็ตายเลย พอแล้วพี่น้องเอ้ยเอาสามสอบค่ะ สามกระสอบค่ะ
สามสอบรวมๆสามสอบก็ล้มๆอยู่
จากกระพักพรค่ะเพิ่นงอกเพิ่นบ่ เพิ่นบ่ท่านอยากพักผ่อนผ่านให้เพิ่นพักผ่อนก่อนบัดนี้สตาร์ทมาได้ค่ะยิงแขวพี่ใหญ่มาตัดหายเติมจากได้สามกระสอบ เวลาคลิปนี้ก็จบไว้ซ้ำนี่แหละพี่น้องเอ้ยสิได้เมื่อสก่อนเพิ่นเล่มเข่า จากหงาอยู่ ฮ้ายฮ้อนค่ะฮ้อนโพดโพไปแล้วพี่น้องขอบคุณหลายๆจ้าสบายดี